อดัมตายแล้วหลังจากนี้ไปฉันจะเป็นคนจัดการเองยายลูกของเธอกำลังทำให้สวรรค์มีภัย บอกให้พวกมันหยุดซะว่าไงนะสัญญาสิ้นสุด เธอคิดเราว่าจะอยู่บนนี้เรื่อยไป แต่คงไม่นานพวกนรกได้รับชัยเธอลุกขึ้นมาแล้วรีบลงไป ให้ไวไปหยุดเด็กเวรนั่น <laughs> กล้าสั่งข้าเหรอ ฉันคุมหัวเรือแล้วดังนั้นฟังให้ชัดมันโคนาดำเรื่องนี้ไม่คำเป็นเรื่องเลวร้ายเธอต้องไปเคลียร์เธอควรจะรีบลงไปบงการสั่งพวกมันให้ครานทำให้พวกมันรู้สู้กับอะไรนั่นแหละสัญญาณหมดหนทางพวกมันก็รู้หนีไม่รอดพ้นจากความตายต้องเร่งเลยพวกเราไม่มีเวลา พอช่วงพักร้อนสานฝันของเธอนั้นดำไปเพื่อคนบาปทั้งหลายแล้วที่ได้รับมาคือความอดไหวที่เจอถ้าอยากครอบครองสวรรค์แห่งนี้ก็ลงกลับไปชดใช้เดี๋ยวนี้ให้กลับไปเหรอโอ้ไม่ขอผ่านดีกว่าบัดนี้คือจุดจบของสัญญาคำขอร้องของแกมันไม่มีความหมายแกกล้าได้ยังไงนะเป็นหาวกับข้าเพราะแกแฟนแกตายกันเลยคิดอย่างนี้ข้าแค่ทำในสิ่งที่ข้าต้องการแล้วแกเป็นใครจึงน่ารำคาญลงไปอีดอกแกบางแสงทางฉันฮะแกคงไม่รู้พูดอยู่กับใครกับราชเดชนะแล้วแกงไฟจะลากแกลงไปได้กันกลัวแกบางได้ยังข้าไม่ได้แค่แกสั่งอะไรเวลาแกมาสานมากรู้ไหมอำนาจก็น้อยก็ถอยไปอย่าทำเป็นอวดดีโอ้งั้นขอโทษด้วยนายหญิงแต่พวกเราไม่เคยต้องการท่านเลยสักนิดดังนั้นด้วยความเคารพนะลุกขึ้นแล้วทำอะไรสักอย่างสิเป็นอะไรไปนะทำได้แค่นี้สินะฉันมาได้ใช่จะทำให้ความหวังของแกนั้นหายไปตายพร้อมเขากันนั้นพ้นกรรมเธอคงจำไม่ได้ว่าอยู่เพื่ออะไรโอ้นี่น่าสนุกจัง